สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ ไปดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะครับกรณีที่คุณช่อพรรณิกาวานิชนั้นได้ไปฟ้องหมิ่นประมาทกับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมแล้วก็คุณบุญเกื้อปุษะเทโวนะครับที่ออกมาแฉเกี่ยวกับโครงการเมเดเมเดว่าไม่โปร่งใสและก็เกิดการอมเงินบริจาคกันนะครับ วันนี้คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีเปิดเผยว่าผลคำพิพากษา คดีที่ตนเองและก็นายบุญเกื้อปุษะเทโวกรรมการโฆษกกลุ่มพรรคไทยภักดีซึ่งเสียชีวิตไปแล้วถูกนางสาวพรรณิกาวานิชหรือว่าคุณช่อนั้นเนี่ยครับซึ่งเป็นกรรมการบริหารของคณะก้าวหน้า ยื่นฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทจากการเปิดโปงข้อมูลว่าคณะก้าวหน้ามีการอมเงินบริจาคโครงการเมเดเมเดจัดระดมทุนช่วยเหลือนักดนตรีช่วงโควิด สิบเก้า ครับโดยคุณหมอวรงค์นั้นบอกว่าตนเองนั้นก็ไปฟังคำพิพากษาคดีเมเดเมเดนะครับ สามพัน บาทถ้วนหน้าไม่ต้องพิสูจน์ความจนแต่เนื่องจากว่านายบุญเกื้อเสียชีวิตศาลจึงจำหน่ายคดีซึ่งผลคำพิพากษาของศาลวันนี้มีทั้งหมดสามประเด็นด้วยกันได้แก่ หนึ่ง คดีนี้เป็นการขอรับเงินบริจาคจากประชาชนได้มากถึงประมาณ เจ็ดล้านสองแสนบาทศาลได้พิจารณาเนื่องจากว่าคณะก้าวหน้าเป็นกลุ่มการเมืองและเงินนี้เป็นเงินของประชาชนใครก็สามารถตรวจสอบได้ สอง กรณีที่ตนได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เรียกร้องให้คณะก้าวหน้าแสดงหลักฐานการโอนเงินให้คนจำนวน สิบห้า คนและจากการตรวจสอบกับสำนักงานทะเบียนพบว่า สิบเอ็ด รายชื่อไม่มีปรากฏชื่อในทะเบียนราษฎร์ สาม การที่ตนโพสต์เพื่อเรียกร้องให้แสดงหลักฐาน เป็นการท้าทายเพราะตนได้พูดชัดเจนว่าหากคณะก้าวหน้า ได้แสดงหลักฐานเราจะชื่นชมแต่ถ้าไม่สามารถแสดงหลักฐานได้ถือว่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนซึ่งศาลถือว่าการกระทำเหล่านี้เป็นการท้าทายให้คณะก้าวหน้าแสดงหลักฐานออกมาไม่ได้เป็นการหมิ่นประมาทศาลจึงถือว่าคดีนี้ตนเองไม่ได้หมิ่นประมาทคณะก้าวหน้าจึง พิพากษายกฟ้องนะครับ คุณหมอวรงค์ยังได้เปิดเผยต่ออีกนะครับว่าในช่วงที่มีการสืบปากคำ คุณหมอได้หลักฐานชัดเจนว่าสิ่งที่คณะก้าวหน้าเคยบอกว่าคนมาก่อนได้ก่อนในความเป็นจริงไม่ใช่ตามนั้นบางคนรายชื่ออยู่ในลำดับที่ห้าถึงหกหมื่นฉะนั้นจึงเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เราได้รับส่วนจะฟ้องกลับนางสาวพรรณิกาวานิชหรือไม่นั้นก็กำลังพิจารณาแต่โดยปกติตนไม่ชอบค้าความอย่างไรก็ตามเนี่ยฝากบอกไปยังนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับและก็นางสาวพรรณิกาวานิชว่าความเป็นนักการเมืองนั้นคุณต้องใจกว้างนะครับ นอกจากนี้เนี่ยหัวหน้าพรรคไทยภักดียังฝากถึงดวงวิญญาณของคุณบุญเกื้อปุษะเทโวด้วยว่าตนเชื่อว่าดวงวิญญาณของคุณบุญเกื้อนั้นคงจะทราบคดีเมเดเมเดพวกเราชนะขอให้ดวงวิญญาณของคุณบุญเกื้อนั้นไปสู่สุคตินะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะท้ายที่สุดนั้นศาลยกฟ้องนะครับกรณีที่ช่อไปฟ้องคุณหมอวรงค์แล้วก็คุณบุญเกื้อในข้อหาเนี่ยนะครับหมิ่นประมาทครับ
เอาไม้ลงกันเอาไม้ลงก่อนไม้ลง
วันนี้วันนี้ผมมาฟังคดี คำพิพากษาคดีเมเดเมเด ถ้าพวกเราจำได้ สามพัน บาทถ้วนหน้าโดยไม่พิสูจน์ความจน ซึ่งในครั้งนั้นคณะก้าวหน้าได้จัดกิจกรรมในช่วงเมเดเมเด และขอรับเงินบริจาคจากประชาชน การฟ้องมีฟ้องผมและฟ้องคุณบุญเกื้อแต่เนื่องจากว่าคุณบุญเกื้อเสียชีวิตก็เลยจำหน่ายคดีไป และการฟ้องผมผลคำพิพากษาของศาลผมสรุปเป็นสามประเด็น อันที่หนึ่ง คดีนี้เป็นการขอรับเงินบริจาคจากประชาชน ได้มาประมาณเจ็ดล้านสองแสนซึ่งถือว่าเยอะ ศาลได้พิจารณาว่าเนื่องจากว่าคณะก้าวหน้าเป็นกลุ่มการเมืองและเงินนี้เป็นเงินของประชาชน ใครๆก็สามารถตรวจสอบได้ นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง กรณีที่ผมได้โพสต์เฟซบุ๊ก เรียกร้องให้คณะก้าวหน้าแสดงหลักฐานการโอนเงินให้กับคนสิบห้าคน ซึ่งผมก็เป็นการโพสต์เฟซบุ๊กเพื่อท้าทายให้เขาแสดงหลักฐาน และจากการเอารายชื่อสิบห้ารายชื่อที่ผมนะฮะจำเลยไปตรวจสอบกับสำนักทะเบียนราษฎร์ พบว่าสิบเอ็ดรายชื่อ ไม่มีรายชื่อในทะเบียนราษฎร์ และประเด็นที่สาม การที่ผมโพสต์ เพื่อเรียกร้องให้แสดงหลักฐานนั้นเป็นการท้าทาย เพราะผมได้พูดชัดเจนว่า ถ้าคณะก้าวหน้าได้แสดงหลักฐานเราจะชื่นชมเขาเพราะสามารถทำงานเอาเงินประชาชนมาบริจาคด้วยความโปร่งใส แต่ถ้าเขาไม่สามารถแสดงหลักฐานเหล่านี้ได้ถือว่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน ซึ่งศาลถือว่าการกระทำเหล่านี้เป็นการท้าทายให้ ให้เขาแสดงออกมา ไม่ได้หมิ่นประมาท บทสรุปก็คือศาลถือว่าคดีนี้เมเดเมเดที่ฟ้องผมคือถือว่าผมไม่ได้หมิ่นประมาทและศาลยกฟ้อง
จากนี้จะมีการ
ผมมีผมมีประเด็นเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะ ในช่วงที่สืบปากคำเราได้หลักฐานชัดเจนว่า สิ่งที่คณะก้าวหน้าเคยบอกว่าคนมาก่อนได้ก่อนแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เป็นไปตามนั้น บางคนข้ามหัวไปถึงรายชื่อที่ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามที่มีการโฆษณาไว้ว่าคนมาก่อนได้ก่อนนี่คือผมต้องฟ้องพี่น้องประชาชนนะนี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เราได้รับจากหมายศาลที่ขอเอกสารและขอหลักฐานมาตรวจสอบครับ
คุณหมอครับจากนี้จะมีการฟ้องกลับคุณช่อไหมครับ
คือโดยตัวตนผมนะผมไม่ค่อยชอบค้าความนะจริงๆ ความเป็นนักการเมืองด้วยกันนะผมก็แปลกใจว่าฝั่งเขาเองเนี่ย เวลาถูกฟ้องถูกดำเนินคดีก็ชอบกล่าวหาว่าเอากฎหมายมาปิดปาก แต่ในทางปฏิบัติเขาฟ้องผมเยอะมาก ผมก็ยังคิดอยู่นะยังคิดอยู่แต่แต่ด้วยธรรมชาติแล้วเนี่ยเราไม่ชอบค้าความ
ครับอยากจะเคลียร์ใจอะไรหรือว่าบอกอะไรไหมฮะเพราะว่าระหว่างคุณช่อกับคุณหมอก็มีการฟ้องร้องกันหลายครั้งเหมือนกัน
คือผมอยากจะฝากไปยังคณะก้าวหน้าทุกคนแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณช่อคุณธนาธรซึ่งผมจะมีคดีเขาอยู่สองคดีเขาก็ฟ้องผมอีกนะ ซึ่งอยากจะบอกว่าความเป็นนักการเมืองคุณต้องใจกว้างเราตลอดแล้วก็เวลาเรามองเห็นต่างคุณก็ฟ้อง ฟ้องผมเยอะแยะเลยนะฮะ ฟ้องจนผมเสียเวลามาขึ้นศาลแต่ที่ฝั่งพวกผมเองไม่ค่อยอยากไปฟ้องพวกคุณหรอก ยกเว้นคดีหมิ่นเบื้องสูงเท่านั้นที่คุณไม่ควรจะทำ ดังนั้นถ้าคุณคิดว่าจะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนคุณทำเลยแล้วถ้าเป็นประโยชน์ประชาชนจริงผมจะช่วยพวกคุณแต่ถ้าเพื่อการล้มล้างผมสู้กับพวกคุณ โอเคครับยินดีนะครับขอบคุณนะครับ
พี่หมอ
ครับ พี่น้องครับนี่คือบทสรุปที่ผมสรุปนี่คือบทสรุปที่ผมพยายามที่จะสรุปให้กับพี่น้องทุกท่าน อ่าพอดีพอดีทีมงานที่ถ่ายของผมเป็นมือใหม่ฮะเป็นทนายความเลยอาจจะ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะก็คือบทสรุปผมย้ำอีกทีนะครับเนื่องจากว่า คนถ่ายผมก็เป็นทนายความก็มีประสบการณ์ในการถ่ายบทสรุปผมสรุปสามข้อนะครับพี่น้องครับสามข้อก็คืออันที่หนึ่ง เจ็ดจุดสอง ล้านเป็นเงินประชาชนใครๆก็ตรวจสอบได้ อันที่สอง สิบห้ารายชื่อที่ผมประกาศไปให้เขาแสดงรายชื่อมาเนี่ย หลักฐานการโอนเงินนะผมไปตรวจสอบสำนักทะเบียนราษฎร์มีสิบเอ็ดรายชื่อไม่มีรายชื่อตามที่เขาประกาศนะ และบทสรุปที่สามคือการโพสต์เฟซบุ๊กของผมศาลถือว่าเป็นการท้าทายให้เขาแสดง ไม่ได้เป็นการหมิ่นประมาทและเป็นการยกฟ้องนะฮะนี่คือบทสรุปของคดีเมเดเมเดและอยากจะขออนุญาตฝากไปยัง ดวงวิญญาณของคุณบุญเกื้อนะครับคุณบุญเกื้อครับ ผมเชื่อว่าดวงวิญญาณของคุณบุญเกื้อคงจะทราบนะว่า คดีเมเดเมเดพวกเราชนะครับคุณบุญเกื้อครับขอให้ดวงวิญญาณคุณบุญเกื้อไปสู่สุคตินะครับ